เสมอวันนี้ถือว่า พอใจไหมครับ หรือว่าเรา ผิดแบบเป็น จุดที่แบบมันเกินความคาดหมายเราไหมครับที่ความคาดหมาย
เป็นความผิดอาจจะเป็นความรับผิดชอบของโค้ชนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราเปลี่ยนตัวนะครับแล้วเราก็มานั่งคิดถึงว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวไปแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ว่าในครั้งต่อไปเราสามารถเปลี่ยนได้กี่ตัวมันมีข้อบังคับตรงจุดนั้นด้วยทำให้เรา มันก็เป็นความผิดพลาดของโค้ชนะที่โค้ชยอมรับความผิดพลาดตรงนี้นะครับ
แล้วเรื่องการตัดสินอะไรต่างๆนี่คิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่ากังขาอะไรไหมครับ
ก็ไม่ค่อยรู้สึกในส่วนนั้นครับการตัดสินของกรรมการก็ไม่มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยเท่าไหร่
คือผู้สื่อข่าวจาก CMG ค่ะขอถามหน่อยนะคะว่าคือโค้ชอิชิเขามองการเล่นของทีมชาติจีนวันนี้เป็นอย่างไรคะ
ครับ ก็เป็นทีมที่มีพละกำลังมี power นะครับในการเล่นครับ
แล้วก็มอง ฟุตบอลจีนในปีหลังๆนี้อย่างไรคะ
โค้ชก็ไม่ได้ดูรายละเอียดของฟุตบอลจีนมากนะครับก็จะพูดถึงให้บอกรายละเอียดของทีมที่จีนในที่ผ่านมาก็ไม่สามารถให้คอมเมนต์ได้ครับแต่ถ้าพูดถึงทีมชาติก็เป็นนักเตะที่ว่ามีพละกำลังและเล่นบอลเป็นข้างหน้าเยอะนะครับและทีมชาตินะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พูดถึงโอกาสเข้ารอบของไทยในนัดหน้าครับเงื่อนไขมันจะซับซ้อนมากขึ้นเพราะเราต้องชนะสิงคโปร์2ลูกขึ้นไปแล้วก็ต้องลุ้นให้จีนแพ้เกาหลี2ลูกขึ้นไปด้วย
มา
เงื่อนไขตรงนี้นี่คิดว่าเรามีลุ้นหรือว่ามีความหวังมากน้อยแค่ไหน
โง โนสกี้ก็แน่นอนจริงเราก็ผิดเป้าจากที่เราต้องการ3แต้มในวันนี้จะได้ไม่ต้องมี ข้อ condition ต่างๆที่ว่าเราต้องแพ้ชนะหรือว่าต้องได้กี่แต้มหรือได้กี่ประตู ในครั้งที่เจอสิงคโปร์ต่อไปครับแต่ครั้งนี้เราก็มีทางเลือกแล้วเราต้องกลับไปเตรียมพร้อมเหนือชั้นเวลาสั้นที่สุดครับทำให้ได้ตามเป้าหมายเราตั้งเป้าไว้นั่นเองครับ
วันนี้มีผู้เล่นคนไหนที่ บาดเจ็บไหมครับนอกจากปฏิวัติ
ก็ยังไม่ทราบครับหลังจากกลับโรงแรมแล้วก็ให้ทางหมอหรือว่าทางเทรนเนอร์เช็คสภาพร่างกายนักเตะอีกทีนึงครับ
ผู้เล่นหรือว่าแท็กติกอะไรอีกไหมครับหรือว่าพอใจผู้เล่นชุดนี้แล้ว
โมส ก็จากนี้ ไปนะครับเราก็ต้องไปวิเคราะห์การเล่นของสิงคโปร์แล้วมาวิเคราะห์การเล่นของเราว่าเราเจอสิงคโปร์เราเล่นยังไงคือจากนี้ไปครับ
ตอนนี้ตั๋วโซเอาแล้วเรียบร้อยโค้ชอิชิอิอยากจะพูดอะไรถึงแฟนๆชาวไทยที่จะเข้ามาดู แล้วก็จะมีการตั้งเต็นท์มากมายทั่วประเทศเลยในเกมวันที่11
ก็วันนี้ค่อนข้างจะดึกซับสำหรับที่เมืองไทยที่การดูฟุตบอลนัดนี้โค้ชก็ไม่สามารถทำหรือเก็บ3แต้มได้ก็ขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้เพราะนั้นเกมที่เรากลับไปเล่นบ้านเนี่ยโค้ชก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลไม่ว่าจะดูที่สนามหรือดูที่บ้านหรือที่ทีวีนะครับก็เป็นกำลังใจพวกเราจะไปทำเก็บ3แต้มในเกมที่สิงคโปร์ให้ได้ครับ